เออ เชิญใส่เลย
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะที่เห็นวีวีหน้าศพแบบนี้เพราะว่าไม่ได้แบบ ไอ้นี่เลย เนื่องจาก เนื่องจากเมื่อวานแดกเยอะไปหน่อยค่ะ ก็เลยไม่ถ่ายแล้วก็ปวดท้องมากนะคะ ดูจากสภาพท้องได้ วันนี้ วีวีก็ได้ แดกสตรอเบอรี่ส่งใจแล้วนะคะ จากสามสายพันธุ์ สายพันธุ์ ของเมืองไทยที่หาแดกเอง สายพันธุ์ที่สองจากเกาหลี เพื่อนปูอนุเคราะห์ แล้วก็วันนี้สายพันธุ์จาก พระราชทานนะคะ จากโครงการหลวง นี่สายพันธุ์พระราชทาน จากเพื่อนหญิงๆนะคะ จัดมาให้แดกค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสายแต่ละสายพันธุ์มีอะไรกันบ้าง ฟินาเล่ สายพันธุ์แรกนะคะ อันไหนอะคะ คุณแอน คุณแอนรวมไปไหนแล้วคะ นี่สายพันธุ์อะไรคะ นี่นะคะ เป็นสายพันธุ์ ตลาด ตลาดจากเมืองไทยนะคะ
มาดูปากอีกทีครับ
ตลาดจากเมืองไทยนะคะ
โอเค
สายพันธุ์ที่สองนะคะ เป็นสายพันธุ์พระราชทาน
ไหนครับอยู่ไหน
ไฮโซอ่ะ เห็นไหม กะจะซื้อมาแล้วนะเนี่ย จากเชียงใหม่อ่ะ ส่วนสายพันธุ์สุดท้ายนะคะ เป็นสายพันธุ์จาก เกาหลีค่ะ เอาปากด้วยนะคะปาก
เอ่อซูมปากครับ
เกาหลีค่ะ
ปากอุบาทมาก
ลักษณะสายพันธุ์นะคะ
แปดร้อยแปดสิบแปดบาทต่อหัวโอ้โห
มันจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ
พี่กัน
เราจะดูได้จาก ลักษณะนะคะว่าเกาหลีจะใหญ่สุดนะคะ แล้วราคาก็สูงสุดนะคะ ราคาจะตามสายพันธุ์นะคะ ส่วนอันนี้เรามาถามคนแรกเดียวค่ะว่าเป็นไงบ้าง พิเศษคะ อ๋อกำลังทำงานกำลังทำงานค่ะ
พิเศษไม่ว่าง เราไปถามผู้หญิงดีกว่าครับ
ไป ผู้หญิง
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
มานี่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
นี่นะคะ คือหูหมู อุ้ยไม่ใช่ น้องอ้ำ
ไม่เอา
น้องอ้ำ ลุกเร็วๆลุก
ไม่เอา ไม่เอา
นิดนึง
ลุก
เอาถามความรู้สึกหน่อยครับ
ลุกลุกไปไปไปตรงนู้นไปตรงนู้น เราจะพาหมูไปนะคะ
โอ๊ย
อ่ะน้องอ้ำ บอกสิคะว่า แต่ละสายพันธุ์เป็นไงบ้าง สายพันธุ์แรกจากตลาด present ด้วย
ไม่ค่อยอร่อย
แล้วรสชาติเป็นไงล่ะหุยอ้ำอย่าแบบ
รสชาติไม่
แอบดิ
หยิบหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
ไม่ค่อยอร่อย รสชาติไม่อร่อยเลยค่ะ เออ
อ่ะต่อต่อ อันนี้นี่
อันนี้จาก
สายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์พระราชทาน
พระราชทาน
อย่าซูม เออ อร่อยปานกลางแต่ก็อร่อย
อร่อย อร่อยปานกลาง
รสชาติมันเป็นไงล่ะ นุ่มลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
นุ่มลิ้นละลายในปาก
เอาเอาทำปากใหม่สิ
ไหนขอนุ่มลิ้นใหม่ครับนุ่มลิ้น
เร็วเร็วอ้ำ
นุ่มลิ้นมาก
สุดท้ายครับ
สายพันธุ์สุดท้ายนะคะ สายพันธุ์เกาหลีทำไมต้องสั่งวะสายพันธุ์เกาหลีอร่อย พอ
เรามาห้องนี้กันดีกว่านะคะ
หลังจากโดนด่า
เพราะว่าพี่เสกเขาจะทำงานนะคะ เอ่อ น้องอ้ำคะ น้องอ้ำ
ไม่ทำแล้วไม่เอาแล้ว
ขนาดพี่วีน่าศพพี่ยังไม่ดีเราก็ใหญ่ดีสิคะ เราศพแต่สวยนะคะ ดีกว่าศัลยกรรมแต่ไม่สวย อดีตทั้งศัลยกรรมทั้งศพแล้วก็ไม่สวยเลยนะคะ
ไม่เอาค่ะพอแล้วค่ะ
เออแล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะ สรุปแล้วเมื่อวานแดร็กเป็นไงบ้างคะ
สรุป
อร่อยค่ะ
เอออืดมากค่ะกินหอยเข้าไว้
หอยไม่ค่ะหอยฉ่ำนะคะ
ฉ่ำมาก
น้ำเยิ้มไหม
เอ้ยพอพอเยิ้มเยิ้มเยิ้มใหญ่กว่าหูด้วยค่ะใหญ่กว่าหูด้วย
น้ำเยิ้มไหม เน้นสิเน้นสิ อุ้ยหอยเยอะโห
พอแล้วค่ะอาย
คนคนถ่ายไม่ได้กินนะคะ คนถ่าย ไหนคนถ่าย
ผมด้วยเหรอ
ไหนคนถ่ายช่วยบอกสิคะว่า รสชาติเป็นไงคะสตรอเบอรี่
อะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอครับ อันแรกนะครับผม อันแรกครับของตลาดครับ รสชาติแบบอุบาทมากครับ แดกไม่ได้ครับ อันนี้ครับของอะไรนะครับพี่บี
พันพระราชทาน
พันพระราชทาน
แปดสิบ
รสชาติสุดยอดมากต้องลองชิมดูดูสีครับ โคตรสวยอ่ะเย็ดเต้ เดี๋ยวอีกอัน รอแป๊บนึง นี่ จากโคเรียครับผม
อีกรอบสิอีกรอบ
ของโคเรียนี่โคเรีย โอเคโคเรีย สุดยอดมากแบบหวานหวานนุ่มด้วย อร่อยสุดๆต้องลองครับลองชิมลองชิมอ้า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 ม
อ้าว
อย่าลืมไปกินนะ
รู้สึกว่าวันนี้มาสายมาเพื่ออะไรนะครับ
นั่นสิจะกลับบ้านแล้วนะ
มาเพื่ออะไรครับ
มาเพื่อกินสตรอเบอรี่ครับ
กลิ่นมันโชย
รู้ว่าเดินมาตามกลิ่น โอเคครับหมดหน้าที่ของผมแล้ว ใครอะ ว่างอะ
อะไรคะ
นั่งทำงานดูสิคะ
งานค้างค่ะเลยต้องท
เปล่าค่ะ Facebook เล่นไม่ได้ มันถึงต้องทำค่ะ ไหนซูมหน้าสิคะ
ำว้ายไม่เอา แมวไหมคะ
บอกรักพี่บอยสิคะ
รักพี่บอยที่สุดเลยค่ะเขิน
น่ากลัว
พอละพอละ